สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีตั้งค่าให้ระบบซ่อนความคิดเห็นอัตโนมัติ เมื่อมีความคิดเห็นใต้โพสต์ หรือถ้าพบคำหรือประโยคที่เราได้กำหนดใน keyword ไว้ ระบบจะซ่อนความคิดเห็นนั้นๆ ให้อัตโนมัติทันทีค่ะ วิธีการตั้งค่าสำหรับการซ่อนความคิดเห็นโดยอัตโนมัติ ไปที่เมนู Social Commerce จากนั้นเลือกแชทหรือไอคอนแชทด้านบนนี้นะคะ ที่แถบเมนู Gochat ให้คลิกตั้งค่า จากนั้นเลือกหัวข้อการซ่อนความคิดเห็นโดยอัตโนมัติ คลิกเปิดใช้งานซ่อนความคิดเห็นโดยอัตโนมัติ จากนั้นเลือกการตั้งค่าการซ่อน สามารถเลือกได้ 2 รูปแบบ ซ่อนทุกความคิดเห็น หรือซ่อนตาม keyword นะคะ หากเลือกตั้งค่าซ่อนทุกความคิดเห็น เมื่อมีความคิดเห็นเกิดขึ้นในโพสต์ ระบบจะซ่อนทุกความคิดเห็นที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อลูกค้าเข้ามาคอมเมนต์ ระบบจะซ่อนทุกคอมเมนต์ให้ทันทีลักษณะนี้ค่ะ ในส่วนนี้จะเห็นเฉพาะคนที่คอมเมนต์และผู้ดูแลเพจเท่านั้นนะคะ หากเลือกตั้งค่าซ่อนตาม keyword สามารถเลือกเงื่อนไขการซ่อนเพิ่มเติมได้ 3 เงื่อนไขด้วยกันค่ะ คือ ซ่อนความคิดเห็นที่ประกอบด้วยเบอร์โทรศัพท์ ซ่อนความคิดเห็นที่ประกอบด้วยลิงก์ URL และซ่อนความคิดเห็นที่ประกอบด้วย keyword ที่ได้รับ เมื่อเปิดใช้งานซ่อนความคิดเห็นที่ประกอบด้วยเบอร์โทรศัพท์ เมื่อคอมเมนต์นั้นๆ มีเบอร์โทรศัพท์ ระบบจะซ่อนความคิดเห็นนั้นๆ ให้ทันทีค่ะ เมื่อเปิดใช้งานซ่อนความคิดเห็นที่ประกอบด้วยลิงก์ URL เมื่อมีคอมเมนต์แล้วระบบตรวจสอบพบว่ามีลิงก์ URL ระบบจะซ่อนความคิดเห็นนั้นทันที เมื่อเปิดใช้งานซ่อนความคิดเห็นที่ประกอบด้วย keyword ที่ได้รับ ระบบจะตรวจสอบจากคำหรือประโยคจาก keyword ที่ได้กำหนดไว้ เช่นกำหนด keyword ไว้เป็น แย่ ไม่ดี แพง โดยพิมพ์คำที่ต้องการแล้วกด Enter นะคะ หน้าจอจะแสดงเป็นแท็กข้อความขึ้นแบบนี้ค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึก เมื่อเปิดใช้งานทั้งหมด หากลูกค้าคอมเมนต์แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ ลิงก์ URL หรือพิมพ์ตาม keyword ที่เรากำหนดไว้ ระบบจะซ่อนคอมเมนต์ให้ลักษณะนี้ค่ะ ส่วนนี้จะใช้งานกับเพจที่ร้านค้าได้ทำการเชื่อมต่อไว้กับระบบ Gosell และจะสามารถใช้งานกับโพสต์ที่เกิดขึ้นหลังการตั้งค่าซ่อนความคิดเห็นไว้ หมายเหตุ ส่วนนี้ยังไม่รองรับการตั้งค่าซ่อนความคิดเห็นบน Facebook เฉพาะเพจที่ต้องการได้ หากเปิดใช้งานจะใช้งานกับทุกเพจที่ได้เชื่อมต่อกับระบบไว้ คีย์เวิร์ดสามารถระบุได้มากกว่า 50 คีย์เวิร์ดและไม่เกิน 255 ตัวอักษรนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าซ่อนความคิดเห็นบน Facebook ให้อัตโนมัติบนระบบ Gosell ค่ะ หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ